เนี่ย
อาคารห้องน้ำสาธารณะตรงนี้ต้องยื่นขออนุญาตไหม
ตรงนี้ต้องพูดว่าไม่ใช่อาคารสาธารณะนะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของเขา
อืม อ๋อพื้นที่ขายเขา
อ่า
พื้นที่ของเขาอาคารสาธารณะหมายว่าประชาชนทั่วไปเรื่องอะไรแบบนี้เอาไปใช้ได้นี่คือนิยามนะว่าเป็นอาคารห้องน้ำห้องส้วมสาธารณะไหมทีนี้เขาถามมาว่าตรงนี้ ต้องมีการยื่นขออนุญาตก่อสร้างหรือไม่เพราะสร้างในพื้นที่ที่มีหลังคาคลุมเหมือนเดิม
อ่าใช่
สองก็คือไปแทนพื้นที่เดิม โอเคทีนี้
ใช่
การที่เราจะมาพิจารณาให้ได้ว่าอาคารพวกนี้เนี่ย มันจะ ต้องยื่นขออนุญาตหรือไม่ต้องไปดูในกฎกระทรวงฉบับที่ 11 กฎกระทรวงฉบับที่ 11เนี่ยมันจะบอกเลยว่า อาคารลักษณะไหนบ้างที่ไม่ต้องยื่นขออนุญาตก็คือมี5กรณี นะครับไม่ผิดกฎหมายด้วยครับเช่นการเปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับเช่นเพิ่มน้ำหนักอาคารเกิน 10% หรือร้อยละ 10ถ้าเป็นภาษา ราชการภาษาเขียนนะก็เรียกเป็นร้อยละแต่นี่ภาษาพูดก็ร้อยละ 10 10% นะ
อืม
การเปลี่ยนและต่อเติมที่ไม่ใช่โครงสร้างอาคาร และไม่เพิ่มน้ำหนักให้แก่โครงสร้างเดิมเกิน 10% หรือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอาคารด้วยการใช้วัสดุขนาดจำนวนและชนิดเดียวของเดิมอันนี้ก็ไม่ต้อง หรือเพิ่มหรือลดเนื้อที่ของอาคารชั้นหนึ่งไม่เกิน5ตารางเมตรเห็นไหมครับ5ก็คือการเพิ่มหรือลดเนื้อที่ของหลังคา รวมกันไม่เกิน5ตารางเมตรอันนี้ไม่ต้องยื่นขออนุญาตเลย
คือถ้าไม่ติดข้อใดถ้าติดข้อใดข้อหนึ่งก็คือไม่ได้
ใช่คือมันไม่จำเป็นต้องทุกข้อ มันโดนข้อใดข้อหนึ่งก็คือ ต้องยื่นขออนุญาต นะครับเพราะฉะนั้นการยื่นขออนุญาตแบบนี้เขาเรียกว่าการยื่นขออนุญาตดัดแปลงอาคาร ก็เหมือนแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูก็ต่อให้ฟังว่าเนี่ยในการเพิ่มหรือลดหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงในรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็มาดูกันเลยว่าตรงนี้ นะครับก็หมายความว่า สิ่งที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ มันสามารถไปดูได้เลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้เป็นการดัดแปลงอาคารครับเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนส่วนต่างๆของอาคาร ที่ไม่เป็นโครงสร้างของอาคารก็จริง โดยใช้วัสดุเดียวกับของเดิม นะครับชนิดเดิม ซึ่งเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้แก่โครงสร้าง ทีนี้ถามว่าโครงสร้างตรงไหนในกรณีนี้ พื้นเนี่ยถือเป็นโครงสร้างนะครับหรือไปวางบนคาน
ปืน อืม
คานนั้นก็ถ่ายน้ำหนักลงไปสู่เสาตอหม้อ แล้วก็ลงไปสู่ฐานรากอันนี้เป็นโครงสร้างทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยเกินร้อยละ 10แน่นอนเพียงพิจารณาดูแบบนี้ก็ได้เลยเพราะผนังเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ลงน้ำหนักอยู่แล้ว
อืม ใช่
หลังคาอีกอะไรอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องถือว่าเป็นการ
ดัดแปลงอาคาร
ดัดแปลงอาคารต้องยื่นขออนุญาตดัดแปลงครับ นะครับ
ไอตัวดัดแปลงอาคารถ้าสมมุติว่าเขายื่นก่อสร้างมาในสมมติว่าในโฉนดที่ดินเดียวเนี่ยแล้วมีห้องน้ำมีอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องขออนุญาตซ้ำซ้อน ใช่ไหมมันก็สร้างไปเลยทีเดียว มีห้องน้ำไปเลย
คือตามหลักแล้วเนี่ยจำนวนห้องน้ำห้องส้วมเนี่ย นะครับ มันก็ต้องมีเพียงพอตามกฎกระทรวงฉบับที่
ตามกฎ
63 อยู่แล้ว แต่สมมติเรามาทำเพิ่มเติม หรืออะไรแบบนี้หรือทำที่จอดรถเพิ่มเติมที่ลักษณะเป็นอาคาร เราก็ต้องยื่นขออนุญาต
อ๋อทุกๆการเปลี่ยนแปลง
ครับ